ค้ำผูกแขนเด็กน้อยหรือว่าแอนน้อยวาดังนี้สาธุสาธุสาธุผูกเบื้องไส้ให้ควนเจ้ามาผูกเบื้องขวัวให้ควนยูฝ่ายดอกต่างค้ำฝ่ายข่าวต่างแก้วแม่ผูกแล้วให้อีลยาใหญ่อีลาสูงใหญ่เพียงลุงสูงเพียงป้าให้เจ้าคมดังผ้าให้เจ้ากล้าดังหินให้เจ้ามีสติปัญญาล่ำเลิศประเสริฐกวัวคนทั้งหลาย กินข้าวเจ้าจะได้อมกินนมเจ้าจะได้หา้ขาข้าวต๊ปากเจ้าจะได้คลายกินขา้าวทอไขเป็ดให้เจ้าหน้าใ่กินข้าวทอไขไก่ให้เจ้าตุ้ยเจ้าพีให้เจ้าพีคือปักปากให้เจ้าดักคือบักแต่งให้เจ้ามีริทแทงผาบมานทานให้อายุวันโนสุขังพลังมันยืนมันยืนเดลูกล่ เพิ่นว่าพระคุณของพ่อเฮานั่นนักทอผู้เข่าก้าเพิ่นว่าพระคุณของแม่เฮานั่นเทียบเท่าฝ้าขวามแผ่นดินเพิ่นว่าสั้นเดพี่น้องเอย๋ยพี่น้องเอย๋ยพ่อแม่หากลูกนี่เสมือนดังดวงตาหากโบล้าลืมไรสัวเพียงพอน้อยหัวใจติท้อยคอยคองป่องล้ํ คำใดดีงามเลิศดล้ำนำป้อนปอนใส่ใจลูกแก้วเอย๋ยลูกที่ดีต้องเฮียนหู้สู่เผาว,วงตะกูลคุณบิดามารดาเทิดทูนเอกอ้างกตัญญูเสริมสร้างความดีดาแตง้งมีแบงสุกสวยส่วนบัวด,ดวนดือ้อลวงเกินเพิ่นววาสั้นเดพี่น้องเอย๋ยพี่น้องเอย๋ย กับสุขสบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู้คู่สู้คนกลับมาพบมาพ่อกับจันทร์สุขสาวลาาในต่างแดนคือเก่าคือเดิมแล้วมื้อนี้จันทร์สุขเองก็มีคําผูกโคต่อแขนสาหรับเด็กน้อยหรือว่าเอ๋น้อยน้อาออกมาต้อนมาฝากน้อาออกมาเล่าออกมาว้าสุพ่อแม่พี่น้องป้องไปายได้คับฟังคือเก่าคือเดิม สิมาว่าจ,จังสิน้อพี่น้องตัวของจันทร์ซุกเองเนาะโบได้แมนหมอพรแล้วก็บได้เปลี่ยนหมอพรแต่ด้วยความที่ว่าจันทร์ซุกนั่งซืนสมและก็หักมากได้อ่าบทไวเพราย่างต่างๆดังนั้นมือนี้จันทร์ซุกเองอยากนําเอามาเลา่าเอามาเวา้าซุพอรเมพี่น้องป้องไปเพื่อผู้ที่ว่าหู้และก็ผู้ที่ว่าบทันเด้อหู้แล้วก็เพื่อผู้ที่ว่าเพื่อนต้องการอยากนําเอาไปอว,วยใส่ให้พรในงานต่างๆเพื่อให้เป็นสิริมงคลนั่นเองถ้าว่าอันใดบบถืงบบต้องเนาะจันทร์ซุกเองก็ต้องกราบขอโทษขออภัยน้ำพอม พี่น้องป้องป่ายหลายเนาะด้วยความที่ว่าแจนซุกนั้นซืนสมและกะหักมากอยากเอามาเล่าอยากเอามาเววาสุพม่พี่น้องป้องไปายได้คบฟังเพื่อผู้ที่ว่าเพื่นต้องการอยากน้าเอาไปเว้าไปว่าอยากเอาไปอวยไซให้พลในงานต่างๆเพื่อให้เป็นซีริมุคุณนั่นเองแล้วบเเวาหลายหย่ห่างต่อไปจจนซุกคจะมาเว้าเกี่ยวกับคําผูกคอตอแขนสำรับเด็กน้อยหรือว่าเอน้อยนั่นเองเนาะพี่น้อง แล้วนะ้อทุกคนก็มาเตรียมโจย์คำอวยไซไห่พนหรือว่าคำผูกคอตัวแขนสำหรับเด็กน้อยหรือว่าเอ๋น้อยแล้วอยู่ในบทนี้นาะอสามารถใส้ได้ทั้งเด็กน้อยและกะเอ๋น้อยเนาะพี่น้องและทุกคนก็มาเตรียมโจย์แต่ว่าถ้าผู้แดงนั้นโจทตโบราเนานะผู้แดงนั้นโจทย์บรานจาันทรุกเองก็มีปื้มเนาะนี่เป็นปื้มอวยพนต่างๆแล้วอยู่ในปื่มนี่ก็จะมีบทสมบัติสมมาพ่อแม่บทสมบัติสมมาผัว และก็ผูคอต่อแขนสาหรับเด็กน้อยหรือว่าเอ๋น้อยผููเทาผูแก่ผููแขนเจ้าบ่าวเจ้าสาวผู้แขนขึ้นเงื่อนใหม่มีหมดเนาะถ้าว่าผู้ใดสนใจก็สามารถทักหาจันทรุกได้โดยตรงทางข้อความเพจหรือว่าจะทักหาจันทรุกได้ทางไล่ที่ขึ้นยู่ใต้คลิปใต้คอมเมนต์นี่เนาะหรือว่าจะโทรหาทั้งเบอร์โทรที่ว่าขึ้นอยู่อาหน้าเพจอยู่ในหน้าเพจที่ว่าจันทรุกติดไว้ก็มีเซนเดียวกันถ้าผู้ใดอยากได้เพิ่มดีมีคุณภาพเนาะก็สามารถทักหาจันทรุก ได้โดยตรงทางขอความเพจและอยู่ในเพื่มนหนก็จะง่ายและก็สะดวกสบายสําหรับคนที่ว่าเฮียนเว้าไมเฮียนวาไมโบสร้างเว้า,าสร้า,างวาอยู่ในเพื่มนหนก็จะมีแบบว่ามีทั้งบทสัน้บสนบทยาวมีบทแบบว่าสองสามแถวสี่ห้าแถวจังสิหนึ่งคนที่ว่าโบ้างเว้าสร้างวาหน่นําไปเว้าไปวาได้เลยและก็ง่ายสะดวกสบายมีทั้งบทสั้นบทยาวถ้าว่าบทใดที่ว่ายาวโพดพี่น้องก็สามารถ,าถ,าถ,าถายอ่อหรือว่าคัดยอนเข้ามาได้เพื่อว่าง่ายและก็ให้สะดวกสบาย สำหรับคนที่ว่าเฮียนเบ้าหม่เฮียนว่าใหม่แต่ว่าส่วนหลายเนาะ ส่วนหลายบทที่ว่ายาวๆนี่จะเป็นหมอพอนเนาะจะเป็นหมอพอนเพิ่นไส้เว้าไส้เกาหลังจากที่ว่าบาสีสู้ขวัญหรือว่าสูตรขวัญล้วแล้วเนาะสูตรขวัญเจ้าของขวัญล้วหลังจากนั้นหมอพอนเพิ่นก็จะมัดอ่าคอต่อแขนเป็น,ปนอ่าเป็นคัมมัดคอต่อแขนแบบที่ว่ายาวๆเนาะเพื่อให้อ่าเกิดความเป็นมุงคุณและก็เกิดความเป็นสิริมุงคุณแก่เจ้าของขวัญนั่นเองและเนาะผมเว้าหลายอย่างห่างเดี๋ยวเขาก็จะมาเว้าเกี่ยวกับคำอ่าผูกคอต่อแขนสำหรับเด็กน้อยหรือว่า แล้วอยู่ในปุ้มหนะาทุกคนก็สามารถเลือกใส้ไดโนวาบดใดสําหรับใส้กับเด็กน้อยหรือว่าบดใดสําหรับใส้กับแอน้อยเนาะแล้วบดใดสิว่า,าที่ว่าสําหรับใส้กับผู้ใหญ่คือจังจันซุกว้าไปแน,น่ด้านหน้าขิบนะเนาะ คือแบบว่าผู้เท่าหรือว่าเอื้ออ้ายไม่ป้าพ่อลุงจะสิผูกแขนให้ลูกให้หลานที่ว่าเป็นผู้ใหญ่เนาะอาจจะสิป,ปลายปีเส้าปายปีหรือ30ป,ปลายปีอย่างสิเขาก็สามเขาก็ใส่อีกบทหนึ่งเนาะเขาก็จะใส่แบบว่าบทที่ว่าเหมาะกับผู้อาวใหญ่แล้วก็เหมาะกับเด็กน้อยแล้วก็เหมาะกับแอ๋น้อยเนาะอยู่ในปุ่มนี่ก็จะมีทุกคนก็สามารถไปเลือกนําไส้ได้เนาะเดี๋ยวอาคลิปนี้จะยาวพูดเดี๋ยวจันซุกถ้าว่าผู้ใดแบบว่าอ่าแบบว่าที่ว่าจันซุกอธิบายแบบละเอียดเนาะทุกคนก็สามารถเข้าไป ทางช่อง YouTube จันซุกสาวลาวได้ต่มเนาะเพราะว่าอยู่ใน y u ูทูบแฉนซุกจะเว้ายาวกว่าน,นี้เนาะอยู่ในเพจแฉนซุกอาจจะบได้เ้ว้าบได้เว้ายาบวาบได้ดอธิบายละเอียดเนาะเพื่อว่าบางคนเพิ่นอยากให้แบบจันซุกคัดจอดอะะ้อดละย่อแล้วก็เ้วเว้าเลยเนาะถ้าว่าผู้ใดสนใจและอยากฟังแฉนซุกเว้าละเอียดก็สามารถไปติดตามจันซุกได้ทั้ง u ูทูบแันซุกสาวลาว้าต่มนะพี่น้องเนาะและเดี๋ยวเขาจะมาเว้าคคำ อาผู้ข้อต่อแขนสำหรับเด็กน้อยหรือว่าแอนอ้อยอาเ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 อาบทนี่เอาแอน,อน้อยซะเนาะอาหรือว่าเอาเอาบทนี้เป็นผู้ใหญ่ซะเนาะบทเนี้เอาเป็นผูนยยน้ใหญ่ค้ำผูกข้อต่อแขนธรรมดาและใส่ได้ทั้งเด็กน้อยเนะาะทั้งผู้อาวุโสก็ได้แต่ว่ากระบปเป็นอย่างนอกนะก็สิเป็นว่าผูกแขนเด็กน้อยกันแล้วกันเนาะ สาธุสาธุสาธุผูกเบื้องไส้ให้ขวัญเจ้ามาผูกเบื้องขวัวให้ขวัญเจ้ายูายดอกต่างค้่ไฟขาวต่างแก้วแม่ผูกแล้วถ้าเป็นแม่ก็ใส่แม่ไปเนาะถ้าพ่อตู้แม่ตู้หรือว่าเอืย้ยไอแม่ป้าพ่อลุงก็ใส่วาไปเนาะแม่ผูกแล้วให้ลูกลาอันให้แม่ผูกแล้วให้ลูกลาใหญ่ลูกลาสูงใหญ่เพียงลุงสูงเพียงป้าให้เจ้าคมดังผ้าให้เจ้ากล้าดังหินให้เจ้ามิสตีปัญญาล่ำเลิศประเสริฐกลัวคนทั้งหลายกินข้าวเจ้ายได้โอมกินนมเจ้ายได้ห้า ข่าวตกปากจะยังได้คล้ายกินข้าวทองกรเป็ดให้เจ้านาหญงกินข้าวทอดไกลๆเจ้าตุ้ยเจ้าพี่ให้เจ้าพีคือบักฟักให้เจ้านา,นานาคือบักแตง่งให้เจ้ามีริ้นแห้งปากมา 25, นผ่านให้อายุวนันนสุขังพลังมันยืนมันยืนเด้อดลุกละแล้วแล้วบทนี้เนาะ บทนี้เนี่ยอาจจะใส่กับเด็กน้อยเนาะบทสําหรับบทตัวที่จันซู่ว่าไปบังกี้นี่แม่สาหรับใส่กับเด็กน้อยเนาะกินข้าวจะได้กินข้าวจะยัได้อมกินนมจะยได้ห้าข้าวตกปปกจะยได้คายเนาะใส่สําหรับครับเด็กน้อยแอน้อยเนาะแอน้อยวัชซสาทีว่าเกิดใหม่วันซสาี่น้องแต่ถ้าว่าใหญ่ขึ้นมาน้อยหนึ่งเนาะใหญ่ขึ้นมาน้อยหนึ่งเขาก็จะเว่าอีกแบบหนึ่งเนาะคือจังแบบว่าเดี๋ยวจันซูกินยกตัวอย่างสําหรับผู้อาวใหญ่เนาะสิปลายปีหรือว่าเศ้าปลายปีเนาะ อ่านแล้วคำน้ำหนาเนี่เขาจะใ่ว่าสาธุสาธุสามเท่อกก็ได้หรือว่าเขาจะใส่วาาให้กดหนีดีกดเขาขวัญเจ้ามาอยู่เนื้ออยู่คิ้งลูกหล่าเด้อหรือว่าขวัญเจ้าเรียนมาหรือว่าขวัญเจ้าเรียนมาตุ้มมะฮมฉันสิก็ได้นะ ให้กวดหนี้ะให้กวดหนีให้กวดนีให้กวดน,น,นีสามเถอดีกวดเข้าดีกวดเข้าขวัญเจ้ามาอยู่เนื้ออยู่คิงเด้ออีล่าบักล่าลูกล่าหรือว่าผู้ใหญ่เนาะขวัญเจ้ามาอยู่เนื้ออยู่คิงหรือว่าขวัญเจ้ามาตุ้มมะฮูเด้อลูกล่าเอ้ยขันว่าผูกเบื้องไต้นั้นก็ให้ขวัญเจ้ามาขัานว่าผูาากเบื้องขวานั้นก็ให้ขวัญเจ้ายุนอนรับขอให้เจ้าได้เงินพันนอนฝันขอให้เจ้าได้เงินเมือนนอนตื่นขอให้เจ้าได้เงินแสนแบดมือมาให้เจ้าได้แก้วมณีโซดโทษให้ยัยได้นมาพานมาให้ยังเบียดยได้มีีีูคิิดเเยย่อสลน ปากน้ำเท้าให้เท้าอ่อนหาปากน้ำพญาให้พญาอ่อนหักให้ลูกหลานได้ตามใจมากใจประสงค์ทุกสิ่งทุกประการให้ยูดีมีแหงแข็งดังฝ้าก้าดังดวงตะเบีน้นแดโกคานเทินอ้าพเจ้าทั้งไทยเนี่เขาศิไซะว่าเดโกคานเทินหรือว่าอายุวนันนสุขังพลังมันยืนมันเืนเด้อค่ะ เป่าม้วนเป่าพรเป่าคาถานั้นเข้าไปในมือในแขนของลูกของหลานเขาลูกหลานของเขาก็จะอยู่ดีมีแห้งยู่เย็นเป็นสุขอาเบ้างายเรืงง่องใหญ่สูงนั่นเองพี่น้องแล้วคําทางท่ายนี่ผู้ใดมากแบบใดก็สามารถจัดสรรใสหรือว่าแล้วแต่ว่าความสะดวกสบายสําหรับผู้ที่ว่าอาเบ้าผู้ที่ว่าวาเนาะเขาสะดวกแบบใดเ,เขาก็ใส่แบบนั้นแล้วบทบที่ว่าจันซุกเบ้าไปบางที่นี่เขาจะใส่สําหรับผู้ใหญ่เนาะสิบปลายปีหรือว่าสาวปลายปีเนาะใส่ได้ทั้งผู้หญิงผู้ชาย อ่าถ้าผู้เฒ่าผู้กแก่เพิ่นผูกให้อย่างซี่หรือว่าแม่ป้าพ่อลุงก็อายเฮาก็ใส่ไปเนาะสมมติว่าแม่ผูกให้ลูกหลานแล้วให้อยู่ดีมีแฮงจังสียเฮาก็ใส่ว่าแม่ไปเนาะข่าแม่ป้าพ่อลุงแม่ป้าผูกให้อีหล่าแล้วให้อีหล่ายู่ดีมีแฮงให้อีหล่าเลี้ยงง่ายใหญ่สูงเฮาก็ว่าไปเนาะหรือว่าพ่อลุงพ่อตู่เสียเฮาก็ใส่ไปเนาะเพราะว่าในในเปลือกมันจะซุกบ,บ่ได้ใส่เบิดเนาะมันจะหลายโบโบช แล้วพี่น้องคำว้าที่ว่าเป็นมุงคุณเมื่อเห้าน้าเข้ามาอยู่ในเหอนในซานเมื่อเห้าน้าเอาาปผูกคอต่อแขนให้ลูกให้หลานของเห้าแล้วก็จะเกิดความเป็นสิริมุ่งคุณดีนักแลเพิ่นว่าสั้นพี่น้องพอสนั้นพอแม่เนาะเอื้ออายแม่ป้าพอลุงอย่าลืมโจดไหว้ส้มไว้เอาไปผูกโคต่อแขนให้ลูกให้หลานให้คนที่ทานหักเนื่องในโอกาสในวันเวลาต่างๆให้เป็นสิริมุงคุณแกเฮาแกลูกแก่หลานของเฮานั่นเองนี่ก็เป็นพ่อดีดีเป็นพ ว่าดันมวนที่ว่าจันร์ซุกน้ำเอามาต้อนมาฝากน้ำเอามาเล่าเอามาว่าสุพภเมพี่น้องปงไปองป่ายได้คับฟังในวันนี้ถ้าททานผู้สมเข้ามาเบิ่งแล้วเห็นว่าคลิปนี้ดีและมีประโยชน์ก็อย่าลืมแบ่งปันไปให้คนที่ทานหักได้คับเบิ่งรับสมน้ำสำหรับมื้อนี้จันร์ซุกกลาไปก่อนแล้วพ่อๆพกันไหมในเทนะือนาสำหรับเธอนี้สร้างบ่ายดีขอขอบใจหล,ลายๆท,ที่ติดตามคับเบิ่งรับสม